ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดยสบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
น้องจ๋าเอาโรออนป๊อปคันที่หนึ่งขวด
ได้ค่ะ
เฮ้ยนี่เมื่อวานอะพี่ไปช้อปปิ้งมาเว้ย
อ่ะฮะ
พี่ไปเจอกางเกงตัวหนึ่งสวยถูกใจมากเลยเว้ย
เฮ้ยพี่แล้วพี่ได้ซื้อมาไหม
เฮ้ย
ซื้อดิวะพี่ก็ถามแม่ค้าว่าแม่ค้ากางเกงตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่เขาบอกร้อยเก้าเก้าเฮ้ย
เอ้าก็ไม่แพงนี่พี่
เออ
พี่ก็เลยถามแม่ค้าแล้วเกงขาสั้นตัวเนี้ยต่อได้ไหมเออแม่ค้าตอบว่ามันต่อไม่ได้หรอกเดี๋ยวถ้าต่อแล้วมันจะกลายเป็นกางเกงขายาว
หาพี่หามากเลยพี่เฮ้ยนี่ไอ้ท็อปว่าแต่เองอ่ะมีเรื่องเล่าเหมือนเขาไหม
มีดิพี่
เฮ้ยยังไงอ่ะ
ก็เมื่อวานเนี้ยพาแฟนที่เพิ่งจีบกันอะไปเสม็ดมา
โอ้ยไปเสม็ดเสร็จทุกราย
โอ้โหไม่อยากจะคุยเมื่อคืนแทบไม่ได้นอน
โอ้โห ไม่ได้นอนเพราะว่าสะบัดเฮ้ยกันจนถึงยันเช้า
เออไปเช้าเย็นกลับ ขับรถนานเมื่อยด้วย
เอ็งอะมีเรื่องเล่าบ้างไหม
ไม่มีช่วงนี้งดเหล้าเข้าพรรษา โอ้ย ต้องทำอะไรอ่ะ
ปัดมุกเก่าทิ้งไปเผื่อมันจะมีมุกใหม่มั่งอะค่ะ
เล่นนี่ดูไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย